ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้องนะจากกรณีที่มีเพื่อนๆพี่น้องของเราถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ แผ่นชาร์จร้อนไหมแผ่นชาร์จร้อนผิดปกติไหมนะครับเพื่อนๆนะ คือแผ่นชาร์จเนี่ยนะครับเขาทำครีบระบายความร้อนมาเราจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันเป็นครีบระบายความร้อนนะ ทีนี้วันนี้นะครับฝนตกด้วยอ่าฝนตกอุณหภูมิเมื่อเช้าอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะครับ ผมก็เลยเอาเซ็นเซอร์เอาหางหนูตัวนี้มามัดติดกันกับอ่าแผ่นชาร์จแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องไว้นะครับสิบนาทีนะครับประมาณสิบนาทีนี่แหละอาอาจจะยังไม่ถึงดีนะจากยี่สิบหกมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอีกประมาณสิบองศา นั่นหมายความว่านะครับ ยิ่งเราใช้งานรถเนี่ยยิ่งใช้ระบบไฟนะครับยิ่งใช้รถนานๆระยะเวลานานๆเนี่ยความร้อนของแผ่นชาร์จมันจะสะสมนะครับดังนั้นในรถหลายๆรุ่นแผ่นชาร์จจึงออกแบบมาให้อยู่ด้านนอกนะครับเพื่อที่จะรับลมระบายความร้อนของอ่าตัวแผ่นชาร์จลงไปนะเพราะว่ามันทั้งเรียงกระแสแล้วก็แปลงกระแสในแผ่นชาร์จตัวเดียว นะครับทุกท่านนะอันนี้แค่สิบนาทีนะครับ อุณหภูมิยังขนาดนี้และเป็นช่วงเช้าในวันที่ฝนตกพรำๆด้วยถ้าหากว่าวันไหนแดดร้อนแล้วก็โอ้โห ไม่ต้องถามถึงเลยนะว่าแผ่นชาร์จมันจะร้อนแค่ไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาแต่ที่แน่ๆ แผ่นชาร์จ ร้อนอยู่แต่ว่าเราสามารถจับได้แต่ถ้าเอามือไปแตะปั๊บถึงขั้นมือพองอันนั้นต้องหาสาเหตุแล้วล่ะว่าเป็นที่แผ่นชาร์จเสียหรือว่าแจ็คแผ่นชาร์จไม่แน่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละนะครับในคลิปนี้นะครับสิบนาทีนะครับกับสามสิบห้า สามสิบหกองศาก็พิจารณาเอานะครับแค่สิบนาทีในวันฝนตกพรำๆนะครับร้อนไม่ร้อนพิจารณาเอา